เอ ศุภชัยแชร์ความน่ารักของศิลปินหนุ่มคนดัง หลังรู้จักกันมา 12 ปี จบลงไปด้วยความประทับใจสำหรับคอนเสิร์ตรำลึกความหลังร่วมกันกับแฟนคลับครบรอบ 12 ปีของกันนภัทร กับคอนเสิร์ต 12 Anniversary ตลอดไปของฉันจะเป็นของเธอจบลงหลายคนก็คงหวนไปถึงปีแรกๆของหนุ่มกัน รวมถึงเอ ศุภชัยด้วยอีกคนโดยเอ ศุภชัยได้เข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีกับกันใต้โพสต์ว่าเดินทางมาถึง 12 ปีแล้วว่า ดีใจแทนน้องกันนะคะครั้งหน้าขอไปด้วยคนนะคะรักรักรักทางด้านของกันได้ตอบกลับว่า รักพี่เอมากๆเหมือนกันครับ 12 ปีที่แล้วนักร้องบ้านนอกคนนี้ไม่เคยลืมพี่เอเลยไม่มีพี่เอก็ไม่มีผมวันนี้ปลอ ครั้งหน้ามาจริงนะจะชวนผมเกรงใจ ย้อนไป 12 ปีก่อนจุดเริ่มต้นในการร้องเพลงนั้นกันเริ่มต้นด้วยกัน ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กและฝึกร้องเพลงมาตั้งแต่อายุ 7 ขวบโดยมีคุณพ่อเป็นผู้ฝึกสอนการร้องเพลง จนเมื่อมีอายุได้ 9 ขวบกันได้เข้ามาประกวด KPN Junior Award ประจำปีพุทธศักราช 2543 และได้รางวัลนักร้องยุวชนดีเด่นแห่งประเทศไทยประเภทเพลงไทยลูกทุ่งเมื่ออายุได้ 13 ปี สอบเข้าศึกษาต่อระดับมัธยมศึกษาจากโควต้าพิเศษด้านดนตรีไทยของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย พ่อและแม่ส่งกันมาอาศัยอยู่ในวัดราชบูรณราชวรวิหาร ซึ่งอยู่ตรงข้ามโรงเรียนได้อยู่ห้องนักเรียนเรียนดี จนเป็นที่รู้จักมากขึ้นในการเข้าประกวดรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่ 6